ไม่มีเธอในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้หนึ่งแสน sub แล้วนั้นก็จริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่กด sub ให้ฉัน
แล้วเหมือนเขารู้แล้วเขายิงสวนหน้าไป headshot น็อกไปหนึ่งแล้ว double knock ไปเลยสปาร์เกอร์ครับแม่
โอ้โห แล้วสปาร์เกอร์ไม่หมดครับผมสปาร์เกอร์จัดน็อกไป สาม คนครับ แต่ว่าคนสุดท้ายยังอยู่ครับ ที เค แล้วเป็นลอซับครับเป็นน็อกใส่ทูเครซี่มาแล้วก็โดนซ้ำออกนอกเกมไปครับก๊อกแก๊กนะฮะโค้ชแฟมิลี่เปิดไป แล้วไบรเนตไม่ไหวจริงๆครับเป็นออสแมนตัสครับไปน็อกใส่ไบรเนสมาซิกเนเจอร์ดูเหมือนจะเสียไป สอง แล้วครับตอนนี้ฮะ
โอ้
โอ้โห แล้วแบบนี้โดนก๊อกแก๊กน็อกเข้าไปนะฮะแบบนี้ ดี เอ็ม จี แล้วแบบนี้ใกล้ๆครับยังเหลือเพเซตโปอยู่แล้วปาระเบิดย้อยเข้ามาจังหวะนี้ยังไง
โอ้ย โอ้
โอ้โหระเบิดไฟของคิมมี่ปาเข้ามาเต็มๆน็อกไพเซตโปมาตรงนี้อาร์โมรี่เกมมิ่งลำบากแล้วครับและมีคนชาร์จบ้านเข้ามาครับจังหวะนี้เดี๋ยวรอดูเลย สาม เค Metallic ครับกับด้านในนะฮะได้ไปออเรนจ์ใจแอนแล้วเดินชาร์จเข้ามา สาม คนตรงนี้ใครจะโดนเปิดน็อกก่อนแล้วเป็นเจมส์ครับที่โดนน็อกเข้าไป แล้วดูว่าอโลน
โอ้โหแล้วดูเปิดเปิดมุมมายังไม่ได้เมื่อกี้แล้วยังไงครับโอซี่โอซี่โดนสวนมาเจ็บหนักเหมือนกันครับ แล้วบันไดนี้ก็เอาเรื่องนะมุมนี้นะครับแล้วเป็นนี่ฮะ สาม เค Metallic ออกจากเกมเป็นทีมแรกของเกมแรกของเรานะครับ
สกียังขับรถต่อไปแต่ว่ามาแบบนี้ปะกันพอดีมันมีคนอยู่ด้านในมาและเรียบร้อยครับ General Gaming เก็บสกีดไหม โอ้ระเบิด drop ทิ้งไปเลยครับแบบนี้แล้วปิดประตูก่อน
โอ้ย
General Gaming แล้วจังกี้ฟังเสียงอยู่นะฮะแล้วแม็กซ์โซนัสไปโดนน็อกได้แล้วดูว่ายิงตามเสียงมาเลยครับสำหรับ
โอ้ย
Orange Giant ครับไปเก็บจังกี้มา
เปล่านะแล้วได้คิวจากจังกี้ไปเลยครับ
โอ้แล้วยังมียิงสู้กันอยู่แล้วดูว่าสำหรับ
เฮ้ย
General Gaming ครับส่ง Orange Giant จบอันดับที่ สิบเอ็ด ไปแล้วได้
ประสบการณ์เลยนะ
อืม
ระดับโลกมาแล้วตัวนี้แล้วดูฮอนโบย่าเข้ามาน็อกใส่ก๊อกแก๊กไปได้น็อกก๊อกแก๊กอยู่บ้านคนเดียวด้วยตรงนี้ครับ
โอ้มีคนพยายามจะอ้อมหลังบ้านมาแต่ไม่ทันเลยครับเพราะว่าสองคนเขาพุ่งเข้าบ้านไปและดักแมนดักแมนโดนเห็นตำแหน่งมาแล้วดักแมนโดนเห็นตำแหน่งมาแล้วแต่ว่าหลบเข้ามาก่อนครับดักแมนต้องระวังให้ดี
โอ้ย อย่างนี้ ไม่รอดแล้วครับดักแมนแล้วดูลอสซานโตเข้าไปน็อกใส่ลาซิก้าแล้วเรียบร้อยข้ามมาแบบนี้โดนน็อกฟรีเลยครับแมนลอซุปคมจริงๆแล้วเขาไปชาร์จใส่คิมมี่ได้คิวจากดักแมนไปจัสโมเมนต์เก็บคิวจากเจเนอเรลเกมมิ่งไปแล้วฮอนโบย่าโดนน็อกจากลอซุปไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหฮอนโบย่าจูริโอครับโดนเก็บออกจากเกมไปแล้ว เอ็ม ไอ เอส จบไปแล้วหกไป
โมเมนต์ต้องเอาตัวรอดนะครับแบบนี้และดาคารีตัดสินใจที่จะวิ่งชาร์จมาแล้วจัสโมเมนต์เห็นตำแหน่งครับเขาฉีกมาแบบนี้ซ้ำทันทีออกเป็นแต้มคิวก่อนเลยครับสำหรับจัสโมเมนต์และสโมกปิดทางด้านขวาไป
เฮ้ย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  ใช่ครับตรงนี้แล้วดูครับ จัสโมเมนต์ แล้วสเปรย์เรียบร้อยมาชิคเก้นอโลนโดนเก็บไปแต่ว่าชิคเก้นอโลนก่อนจะตายไปน็อกใส่ลอสซานโตได้เหมือนกัน
แล้วมีคนชาร์จเข้ามาตรงต้นไม้ด้านหน้ามาแบบนี้โมริก โอ้แล้วก็คูณสามเข้าไปแล้วดูฮะขอให้มาใกล้ตรงนี้ระเบิดยัดไปก่อนซ้ายขวาแล้ววันนนท์ระเบิดไปน็อกใส่เดคิวล่ามาได้แล้วพีออกมาจังหวะนี้ก็โดนมาริกยิงน็อกไปครับวันนนท์ครับ
เฮ้ย เอาแล้วครับพลิกขวารอแบบนี้สเปรย์ชุดแรกน็อกไปหนึ่งแล้วเอจิเห็น headshot มุม headshot ก็ซัด headshot ตรงนี้ได้ไม่ได้เรียบร้อยครับแม่แมฟริกครับ คิมมี่โด่งๆออกมาก่อนหนึ่งลูก แล้วปั๊มยาสุดท้ายแล้วออกมาจังหวะดีครับมี smoke บังอยู่ขวามือล็อกกี้ซ้ายมือเป็นจัสโมเมนต์ของคิมมี่ครับ
พยายามจะเล่นกับสโมกอยู่นะฮะสำหรับคิมมี่ฮะแล้วดูครับมียิงกดเข้ามาแล้วจัสโมเมนต์ครับสำคัญพยายามจะ
ใช่ครับ
pre-fire แต่ว่ายังมีระเบิดอีกลูกหนึ่งครับจัสโมเมนต์ครับ
เฮ้ย
โอ้และสุดท้ายเป็นร็อกกี้จี
เรียบร้อย
มาจอดรถแล้วอ้าวเฮ้ยแล้วมาดิฟเอากลางทุ่งฮะตรงนี้แล้วต้องลงมาก่อนแล้วรถก็ไหลควันก็ขึ้นรถก็ไหลควันต้องขึ้นโอ้แล้วเอายางแตกยิงให้มันแตกก่อนแล้วนอนเอารถไหลเอานอนต่อไม่ได้คานตามรถมาอ้าวคานมาเอารถไหลเอาเดินลุกขึ้นมาตามรถอีกโอ้โห
อ้าว <laughs> เฮ้ย ระเบิดนะฮะห้าวินะฮะเรียบร้อย <laughs>
เรียบร้อยรถระเบิดอ่ะ แล้วเพชรเด็ดฮะจังหวะนี้ไปน็อกทางรถและเรียบร้อยครับที่ฉีกตัวเองออกมา
เฮ้ย เอาดีๆ
ฉีกตัวเองมาเข้ามาชนบ้านที่ตัวเองน็อกแล้วดูฮอปยาเปิดประตูมาเรียบร้อยครับโอเลซิก้า headshot น็อกไปและพี่เควินโดนน็อกจากชนะทิพย์ไปเหมือนกันได้ครับออเมนตัสโดนน็อกไปออสแมนตัสโดนน็อกไปแล้วลากมาของโอลิมปัสจังหวะนี้ไปน็อกอัลวาเลสได้และสไตล์จีไปน็อกบิลีฟขึ้นมาเหมือนกันแล้วไฟดักทางเข้าไว้โอลิมปัสก็ไฟเบรกไปแล้วสไตล์จีไปเก็บบิลีฟออกจากเกมไปแล้วดูไฟเข้าไปไฟเข้าไปสองลูกติดติดอยู่ไม่ได้ต้องรอเนี่ยแล้วไฟเข้าไปอีกลูกหนึ่งด้านซ้าย
โอ้โห อยู่ยานโอลิมปัสครับไฟเก็บคิวอาวาเลสไปได้ครับ
อุ้ย โอ้ไฟมันลุกไฟมันร้อนฮะผมบอกก่อนเลยฮะวูซี่ทำยังไงดีครับตอนนี้รอจังหวะอยู่
ไม่บ้าไปแล้วตรงนี้
จริงครับแล้วรอจังหวะทางเข้าบานาน่าวันครับจากที่เดือดร้อนตัวเองมาแล้วฟุกจังหวะนี้ไปน็อกก๊อกแก๊กของโค้ชแฟมิลี่ไปครับ อาริคัตอีสปอร์ตวูซี่พีกออกมาคู่สองแล้วมันลายเดียวกันบานาวันอาบานาวันไปยิงเพื่อนน็อกครับแล้วฟุกเก็บน็อกลอนซับไปโอลิมปัสไปได้แต้มจากออสแมนตัสห้องน้ำขอบนอกกระโดดเช็คก่อนแล้วตั้งเป้ารอของบานาน่าวันกับ
เฮ้ย โอ้โห
เอฟ ดับเบิลยู Sport ได้ยินเสียงเข้ามาแบริลเลดดอทอัดตัวแตกผมบอกแล้วสปาร์เกอร์ headshot น็อกเดคูล่าไปอีลอสเตอร์จังหวะนี้ไปน็อกไบเนตได้เหมือนกันแล้วบานาน่าวันจังหวะนี้ลูดครับไปน็อกจังกี้ได้อีลอสเตอร์ครับได้แต้มจากไบเนตไปแล้วสไตล์จีไปเก็บสปาร์เกอร์ออกจากเกมซินิเจอร์เกมมิ่งจบ
อืม
สิบสี่ แล้วเดินไดเข้ามาแบบนี้ครับโอ้โหจะโดน headshot จากบอลบ้านไปบานาน่าวันจังหวะนี้ไปสวน headshot บิ๊กบอสแบบกันแล้วลากมาของบานาน่าวันท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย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 อ้าว
triple kill เอาละครับสายจีได้ยินเสียงต้องถอยต้องถอยบอกเพื่อนช่วยด้วยฮะตรงนี้แล้วกำระเบิด moonwalk moonwalk มาระเบิดป่าไปแล้วเพื่อนด้านบนมูสเต้ไปน็อกฟุกได้เหมือนกันแล้วสุดท้ายมูสเต้ซ้ำฟุกออกจากเกมไปเหลือคนเดียวจังหวะนี้แมฟเฟอร์ลิกก็โดนซ้ำครับจากสไตล์จีออกจากเกมครับอาริคัตอีสปอร์ตสิบ
มีสามคิวในมือนะตอนนี้ครับ เอาแล้วโดนเคาะมาครับแม่สามสาม damage จาก เอ วี Esport เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่เจอแล้วประตูมันแตกโอ้โห
โอ้โหบานาน่าวันจังหวะนี้ดอกดักแม่แล้วบานาน่าวันนี้ก็ยิงเยอะจัดเลยฮะ
จริงฮะอืมแล้วดูฮาตาน่าครับซิกแซกปาระเบิดเข้าไปใส่ไกเซอร์ทูน่าเหลือคนเดียวหรือเปล่าบอดบาสเรียบร้อย
เรียบร้อยซิกแซก double kill สไตล์จีกับโอ้กับบอดบาร์ครับ
อย่างเดียวลูกได้เป็นแฟลตนะ
จริงครับอ่ะแล้วบอสโอ้โหจังหวะนี้ลอสซันโตไปน็อกซิกแซกได้ก่อนเลยครับลอสซันโตจะเดินมามา regroup กับจัสโมเมนต์แม่เล่นดีเหลือเกินปุ๊บปุ๊บมูด
โอ้โหเอาละครับค่อยๆได้เข้ามาตรงนี้แล้วแม็กโซนัทครับออกซ้ายมาแล้วกำระเบิดกำออปชั่นอยู่เรียบร้อยเป็นลอสซันโต
เรียบ
double kill ไปเลยแล้วดูพิเซโบขึ้นมาน็อกใส่ลอสซันโตไปแล้วครับ
มาแจมแล้วครับอาร์โมรีเกมมิ่งจะมาปิดงานและกินไก่ในกระโดดรอบที่สองก็เรียบร้อยตายวงครับจัสโมเมนต์ครับอันดับหนึ่ง
เฮ้ยเอ้า
หก kill เป็นของอาร์โมรีเกมมิ่ง
รถใครมันแล่นมาแล้วบอดบาสด้านหน้าครับผมกับบูสเตะยัดวีกินเปิดฉากก่อน เอ็ม โฟร์ หนึ่งชุดตรงนี้แล้วได้แค่ตัวเดียวครับแล้วจะสับมามินิต่อจะเคาะใส่หลังรถเข้าหัวลวกมาเป็นสองน็อกของทางฝั่งจัดวีจีแล้วเป็นสามน็อกคนเดียวเก็บไคเซอร์ทูน่าครับผมรู้สิดีมเดี๋ยวต้องดูจะหันหลังให้ยิงฟรีหรือเปล่าแล้วตีน้อยตีน้อยกระโดดเห็นดักแมนคนแรกแล้วดักแมนเข้าหลังบังเกอร์หรือเปล่าหรือกระโดดขึ้นรถตั้งใจจะขับรถพอดีครับโอ้ดักแมนน่าจะไม่เห็นครับแต่ว่าโดนยิงฟรีไปก่อนโดนไปสองนัดกับดักแมน
และดูว่ามียิงสวนคืนมาแต่ว่าเขาปาระเบิดมาจังหวะนี้ดักแมนและดักแมนต้องถอยครับแบบนี้พยายามที่จะเดินดันเข้ามา
อุ้ย
ดักแมนมีนอรอจังหวะแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ใครเฉียบกว่าแล้วไปตีน้อยไปน็อกใส่ดักแมนครับ
โอ้โห timing ครับดักแมนครับเตรียมตัวให้ดีครับไพเซตโปครับด้านหน้าแล้วเพื่อนเจอก่อนเจอรอบเกมมิ่งโดยลอเตอร์ซัดมาแล้วไพเซตโปยิงตัวด้านขวาแต่ซ้ายมีคนมาแจมไม่ได้น็อกทูเกซี่ยิงตัดสวนคืนไป trade น็อกได้แต่ว่าจราทิพย์ไปยิงตัดเกซี่ไพเซตโปโดนซ้ำก่อนลอเตอร์เดินมาตรงนี้ซี่มายิงช่วยด้านข้างกันแล้วช่วยน็อกทางฝั่งออลิวูดไปเป็นชนะทิพย์โด headshot ด้วยแบริลครับผม
เก็บเสียงดีๆครับไม้ทีแบบนี้แล้วรอเป้าจังหวะนี้เลดดอทแบริล
ถ้าเขาไม่ใจร้อนมุมนี้คือเสียเปรียบสุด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 โอ้โหระวางเป้าดีไหมตีครับยังได้ตัวแรกครับน็อกหนึ่ง
และดูวงอัปเดตมาท่านผู้ชมครับยังเข้ากลางมาชูตติ้งเรนยังอยู่นะสปาจานิสก็ยังอยู่ทางขวาเป็น เอฟ ดับเบิลยู มาแล้วมีโปรแท็กครับไปน็อกใส่โอลิมปัสได้ครับ
ใช่ครับผมยิงสวนเข้าไปก็ได้เป็นโปรแท็กหรือเปล่าที่โดนนัดแรกเข้าหัวเมื่อสักครู่
แล้วดูครับบิลีมามีปาระเบิดสวนย้อนกลับเข้าไปแต่ว่าระเบิดลูกนี้มันมาและเรียบร้อย
เฮ้ย
double knock ทันทีครับแบบนี้โอลิมปัสกับบานาน่าวันและดาคิล่าไปน็อกใส่ตีน้อยมา
โอ้ แม่โอลิมปัสแกกำลังจะชุบนะครับแล้วเขาเลือดไม่เต็มด้วยเพื่อนก็ยังจะพึ่งลุกมาเลือดก็ซึมเหมือนกันก็ตอนนี้แล้วบิลลี่จะ smoke ปูไปแล้วระเบิดลูกนี้เกือบจะเก็บสามไหมแล้วลูกด้านหลังนี่ของใครโอ้โหเกือบไปเป็น
โอ้
smoke เพื่อนนะตรงนี้แล้วฟุกไปยิงชิคเก้นอารอนได้มาอีกหนึ่งครับสำหรับอาริแคทเหมือนกันครับผม
อ่าแล้วตามโชกี้อยู่ใน smoke นะฮะตอนนี้แดคารีไปโดนน็อกไปแล้วขึ้นมาจังหวะเด็ดดาแครี่ไปโดนซ้ำมาแต่ว่าจัสบีกินนอนอยู่แล้วมาจังหวะนี้หลอมๆฮะจัสบีกินฮะแล้วสปาร์เกอร์เก็บบิลีฟซ้ำออกนอกเกมไป
โอ้ยยังไงรู้สึกยังเหลือเมเวอริกหรือเปล่านะครับเราเห็นดักแมนวิ่งโอ้ยแล้วดักแมนหันมาชุดเดียวโอ้โหสบตานั่นแหละล่วงครับผมโอ้โหเอเมก็เอาเรื่องครับเหมือนแกค่อยๆตะล่อมตะล่อมขอบนอกเข้ามาแล้วมาเจอด้านหลังสคีตโอ้โหคนจริงครับผมคิมมี่หันมาซัดชุดเดียวสวนโอ้สคีตใช่ครับมีปาดเหงื่อเหมือนกันโอ้โหแล้วโดนรู้ตัวโดนรู้ตัวแม็กโซนัสแล้วดูฮะกลัวที่ไหนฮะแดคูล่าแดคูล่ากำลังจะมาล่าแม็กโซนัสแล้วแฟดสวนออกมาครับจะเดินทะลุแฟดเลยฮะโอ้โหไม่มีความเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นแฟดอะไรทำอะไรทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆรถระเบิดด้านหลังตอนนี้คนลุกสู้แม็กโซนัสแง้มออกมาด้านซ้ายแล้วจะเจอแดคูล่าโดนยิงก่อน
โอ้ย
damage ขึ้นมาแต่ว่าโมโลตอฟเติมไฟไปก่อนนะหลังรถตรงนี้ยี่สิบสี่แล้วลุกขึ้นมาแม็กโซนัสดูว่าความเก่าเกมแล้วให้เพื่อนช่วยเติมด้านหลังแม็กโซนัสกระสุนหมดแล้วเขาจะยัดเลยครับผม
เอาละฮะและรออยู่แต่ว่าเลือดเลือดแบบนี้ลำบากอยู่ที่จังหวะแล้วฮะสำหรับนี่ครับเมอร์เวลิก
โอ้ย
เมอร์เวลิกและโดนแฟนเข้ามาจังหวะนี้เมอร์เวลิกเต็มเต็มเรียบร้อยแม็กโซนัสครับโชว์เข้าไปจังหวะนี้ระเบิดสองลูกเอาไปสอง
โอ้โห
kill โอ้โหแล้วประเด็นคือตอนนี้มาถึง top หกสิบหกคนสุดท้ายแล้วมีระเบิดไฟมาแต่ว่าขอหลบก่อนแต่ว่าลูกนี้มันไม่
โอ้โห มันลาลงมาจากตะแกรงด้านบนแล้วดูฮะลาโลกครับผมยักษ์คิ้วนะตรงนี้
โอ้โห และเอคูรูเซียตูดโผล่นะฮะตรงนี้ตูดโผล่นะเอ็นคูรูเซียเอ็นคูรูเซียตูดโผล่ครับผมตรงนี้นะโดนยิงเข้ามามันมีงูจริงๆครับผมตรงนี้นะฮะและเรียบร้อยครับเลลิเซียโดนซ้ำออกนอกเกมไปแล้วตอนนี้แล้วดูเอ็นคูรูเซียต้องเดินมาถ้าตรงงูไฟกันเสร็จปุ๊บเอ็นคูรูเซีย
เฮ้ย โอ้โห แม่ เลือดเลือดไม่เติมแล้วสโมกตรงนี้ไม่มีเอกุเซียกดกด
โอ้ยโอ้
โอ้โห เปลี่ยนปืนไม่ทันแล้วกระสุนมันหมดไปเป้ามัน แล้วมีทางฝั่งของตามโชกี้เฮนะครับยิงตกข้ามมาแล้วโดนทิกกี้อารอนน็อกไปอีกหนึ่งและเจเจโอ้ยโอ้โหฉากนี้เอาจัดแล้วมีเพื่อนชอยชลี่โดนรู้ตำแหน่งและเจเจครับดูฮะกระโดดดูจะไฮกาวมาและซิมิลอนครับยิงทางฝั่งจิงกโลซ้ำและเจเจโดนสวนมาแต่สุดท้ายมีทางฝั่ง เอ็ม บี เอ็ม แซด เก็บลูซิดดีมคนสุดท้ายและเป็นอันดับที่หกจนได้ครับผมลูซิดดีม
ต้องขอบคุณไคเซอร์ดูน่าเลยนะฮะชาร์จเข้ามาแบบนี้แต่ว่าประเด็นคืออยู่คนเดียวก็ยังจะมาหาอีกแล้วจนครับแบบนี้โดนเจอตำแหน่งมาแล้วจนในบ้านวิ่งเข้ามาเรียบร้อยครับผมสำหรับโตเกียวไซเกอร์แล้วก็เจมส์โดนซ้ำของเกมไปโดยเอจิครับ
โอ้ย ดูว่าจังหวะจะเสียหรือเปล่าแต่เพื่อนเล่นซ้ายเนี่ยแอบแหลมมาแล้วเขาไปหันขวาเลยครับโอ้สโคบขึ้นมาด้วยกดได้ก่อนหนึ่งครับคูณสามครับได้มันหนึ่งครับผมยักคิ้วยักซ้ายยักขวาตรงนี้ยักไหล่ซะหน่อยครับเนี่ยแล้วเป็นซีซีมิรอนครับไปยิง headshot ใส่ทางฝั่งแอนโทนีได้แล้วยิงไฟของแฮปปี้เควินก็ไปโดนฟุกด้านล่างเหมือนกันครับอันนี้แคทมีปัญหาแล้วครับตอนนี้
โอ้แล้วมีระเบิดยัดต่อแต่ว่าระเบิดมาเลยด้านหลังมาแล้วดูระเบิดไฟ นิดเดียวนะฮะหลวงพ่อ
โอ้หลวงพ่อนี่ฮะหลวงพ่อเรียกว่าของยังดีอยู่ครับผม
เอ้ย เป็นไงตรงนี้นะฮะผมบอกแล้วว่าห้อยตะกรุดไว้กันไฟนะฮะตรงนี้
ครับผม
บ้านใกล้ๆตรงนี้ก็มีคนเหมือนกันแต่ว่ามากับเอจิครับสปาร์เกอร์สองคนครับ รวมไปถึงวันนนท์ด้วยแล้วมีคนจอดรถอยู่ด้านนอกมาเป็นไบรท์เน็ตและแนสครับไปเก็บบอสเซนมาแล้วรถนี่เสียหมดเลยรถเสียหมดเลยนะจังหวะปีนเข้ามานิดเดียวครับแต่ว่าไบรท์เน็ตไม่รอดครับเป็นแม็กโซนัสที่ซ้ำออกนอกเกมไปแล้วครับ
ต้อง ใช่ครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ฮะต้องโอเลียมปัสดึงอยู่นานแล้วบอกว่าเมื่อยตรงนี้ไม่ไหวแล้วสโมกปูมาอยากคิ้วตายวงไปแล้วบริเซก้าออกมาจังหวะเดียวเลยโดนอโลนไปงั้นสุดท้ายเป็นโอลิมปัสที่มาช่วยซ้ำแล้วมอก้าก็ตายวงจักกี้คนสุดท้ายของบีลีฟ
แล้ววูซี่ครับไปน็อกใส่บอทบัสมา
โอ้ยผมบอกครับเขา top form เลยกันรอบนี้แล้วดูเม็ดเดียวหงายครับร้อยแปด damage เสยหน้าไปทีไม่รู้ว่าหมวกเนี่ยน่าจะไม่มีหรือเปล่าครับเมื่อกี้
แล้วจูริโอวัดกันอยู่แล้วโดยชนะที่ไปยี่สิบกว่า damage แล้วจูริโอมีเคาะแถบอยู่แต่ว่าซ้ายก็ต้องระวังมาจูริโอตัดสินใจที่จะเดินชาร์จเข้ามาคนเดียวแบบนี้ซิกแซกไปเก็บวูซี่มาแต่ว่าจูริโอยืนวัดหัวกันอยู่แล้ว headshot เก็บชนะทิพย์ไปนี่ครับ เอ็ม ไอ ที เอช เก็บออเรนจ์วูฟออกหมดเลยจบอันดับแปดครับ
โอ้โหจูโอครับ แล้วดูฮะจากขวามาไหลซ้ายต่อ เอ็ม ดี เอช จะเข้าชาร์จใส่เบอร์ทูเฮลแล้วมีแอม บี เอ็ม แซ ที่รับนอกอยู่คนเดียวแต่เขาจะชาร์จบ้านซ้ายด้านในสามคนแล้วมีน็อกอยู่หนึ่งไฟวอตอมาดักกล่องซีบีร้อนและเจเจจะโดนโฉบมาตัวคอมโบย่ามุมได้เปรียบกว่าเป็นเดินสูงหลบอยู่หลังเนินแล้วดักแมนเก็บซับตัวแรกไปแล้วขึ้นมาเปิดตัวไปหน่อยครับสำหรับดักแมนแล้วเป็นจูริโอยิงใส่ เอ็ม บี เอ็ม แซ ด้านนอกไปเอ็กซ์เซียโดนยิงหลังมาเป็นซีมิวร้อนและจูริโอยิงเก็บคิวไปได้ครับ
โอ้ยแล้วซิมิรอสครับแกมีฉีกขวาออกมาซิมิรอสแกฉีกขวาออกมาเกินไปนี่ครับแล้วเป็นจูริโอครับที่เป็นน็อกได้และเหลือเจเจคนสุดท้ายครับสำหรับเบอร์ทูเฮลครับ
โอ้แล้วหนึ่งกลางจะเจอไคเซอร์ซูน่าครับบอดบาร์อยู่ในด้านซ้ายนั่นเองครับโกดักตรงนั้นครับ
ยังไงก็ต้องวิ่งนะฮะตรงนี้บอดบาสยังไงก็ต้องวิ่งแล้ววิ่งถอยกลับมาไม่ทันเลยฮะตีน้อย
โอ้ ไคเซตโปครับจะเจอขวาดูฮะโอ้โหดักแมนนัดเดียวพอตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกก็ต้องหลบเหมือนกันแต่ว่าปัญหาคือวงมันบีบปาโดเกซี่ยิงกดดันแล้วมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ฝืนไปคุณเซียก็ไม่ไหวครับโอ้โหสุดท้ายเป็นทางฝั่งของ เอ จี ครับที่ปิด เอ็ม ดี เอช ออกอันดับที่สี่วิ่งมาโมงครับตรงนี้ดูเกซี่ก็เห็นจากด้านซ้ายแล้วตีน้อยจะโดนฉีกขวามาเจอรอเกมมี่คนแรกแล้วแฟดมาขาวอยู่ตีน้อยแต่ว่า timing เกือบจะทันครับผมแต่ว่าก็เป็นการยิงของเจอรอเกมมี่ที่เฉียบกว่าและปิดแชมป์เลยหรือเปล่านี่เกมมี่เหลือคนเดียวแล้วโกลเด้นแคท
เรียบร้อยนะฮะไปแบบเฉียบๆครับสำหรับอาร์โมรี่เกมมิ่ง
แล้วไฟลูกนี้ไปครับดูเหมือนจะหวังผลนะแล้วซ้ายมายังไงแล้วขวาน็อกมาอีลอสเตอร์ครับโอ้โหน็อกเอาวาเลสคืนไป
โอ้ โอ้โหเหมือนยืนแหลมๆก็หลังออกไม่พ้นหรือเปล่าแล้วแล้วดูครับมีออฟแบนทัสนะครับมายิงใส่มิลานอน headshot ได้เหมือนกันนะน่าจะเป็น เอส เค เอส ครับผมอีกด้านหนึ่งอาโทนี่ตรงนี้ยังติดแงกอยู่อาร์เรนบูครับกำลังจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างครับจะออกขวาไปช่วยเพื่อนก็กระไรอยู่อาโทนี่แล้วเคบายขึ้นมากดใส่ครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้แอบห้าวไปนิดนึงก็จังหวะไม่ดีแล้วท้ายระเบิดเนี่ยหย่อนลงตัวเองซ้ำตายไปจากการน็อกของซิกแซกนั่นเองครับ
โอ้ <laughs> ก็ไปดึงสลักแล้วเมื่อกี้แล้วก็โดนน็อกไปกันเลยระเบิดไปแล้วดักแมนไปเปิดน็อกใส่ลอสซานโตสเอาละครับ
เออ
เอ็ม ไอ ที เอช ครับแบบนี้วัดสุดเลยไหมครับลัคกี้จิมค้ำอยู่ไกลๆแล้วไฟพยายามจะไฟเก็บลอสซานโตสอย่างนี้ไม่รอดแล้วลอสซานโตส
โอ้ระยะไกลครับดูครับพยายามจะปิดให้จบครั้บให้ลงก็ตรงนี้แล้วสุดท้ายวิ่งมาฝืนตรงนี้ตัวเองก็ไม่ไหวโปรแท็กจะเอาคิวสุดท้ายให้กับทีมแต่ว่าตัวเองก็ต้องส่งจบโกลเด้นแคทออก
โอ
สิบสามแล้วตอนนี้ที่สามโกลเด้นแคทมีโอกาสโดนแซงแล้วโดนเอ็มเอสแซงไปแล้วดักแมนได้น็อกไม่ถึงจากบ็อกแก๊กแล้วสุดท้ายจูริโอจะไหวไหมตอนนี้ตามอีกแค่สามแต้มแล้วเขาจะได้แรงด้วยถ้ายื้อต่อไปได้ตัดบอดบาสไปหนึ่งจูริโอจะกดล่างทองไว้แล้วด้านซ้าย headshot มาน็อกสองจูริโอจะน็อกสามโอ้
เรียบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดกระสุนหมด
โหไม่มีแบ็กเสริม
มันหมดแม้กระทั่ง reload ไม่มีให้ด้วยโอ้โห
โอ้วิกีจูริโอแล้ววิ่งไปเก็บกระสุนเพื่อด้านหลังครับต้องดูเดดเอก็ผมบอกเลยว่าชะงักเหมือนกันตรงนี้น็อกสองกลางถนนจูริโอซับเอาคิวบอดบาสมาอีกหนึ่งและตอนนี้ท็อปเจ็ดก็มามีเอจิมาช่วยด้านหลังแบบนี้จะเป็นโอกาสพลิกกระเป๋าจูริโอหนึ่งเดียวของเอเมเทสที่รอดอยู่ครับผมและได้คิวเก็บมาใส่จีแลกกันไปเอ็กซ์ครูเซียกับบูสเตะนั่นเองครับผม
โอ้ อ้าว ฟุกครับผมจากอาริแคทคนนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้สำหรับทั้งสองทีมแล้วเราก็โดนเห็นก่อนแล้วทูเคซี่แต่ว่านี่ครับอาเบโลน่าครับยิงมาจากไกลๆแล้วเหลือเจ็ดยังไงล่ะทูเคซี่
โอ้โอ้โอ้ อยู่ อยู่ยากแล้วอยู่ยากโอ้โหแล้วอยู่ไม่ได้แล้วสุดท้ายปิดคิวจากซิกเนเจอร์สองคนเลยวันนี้เกมมิ่งจบดับเจ็ดไปแล้วดูกลางๆตรงนี้ไม่หนีไม่ใกล้ไม่ไกลจูริโอเท่าไหร่แล้วมีโอกาสยิงฟรีต่อจูริโอจูริโอหลังโอ้โห
อ้าวโห อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
ตายมา
เขาเหมือนจะต้องทำแต้มให้มากที่สุดแล้วไปน็อกได้หนึ่งแล้วซ้ำไม่ได้ครับมุมนี้ยังไงต่อเลยครับทำ
เฮ้ย
damage ให้ตัวเอง
มีโอกาสขึ้นเป็นแปดแล้วมีโอกาสขึ้นไปมากกว่าแปดด้วยเอ้ยขึ้นไปมากกว่าเจ็ดด้วยต้องรอดูครับจะทำได้ไหมครับซิกเนเจอร์
อ่า
แล้วดูฮะยิงแจกไปครับโอ้โหแย่งคิวมาแล้วเก็บตัวสุดท้ายด้วยห้องสปาจานิกกันเองครับบ็อกก้าตายไปเป็นสปาร์เกอร์
ดวลแชมป์กันแล้วฮะโตเกียวสไตรเกอร์อยู่ด้านบนเป็น high ground มากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ไม้ทีและจนน็อกอยู่แล้วไม้ที่เป็นน็อกไฟแล้วเพชรเรดเจ็บหนักตอนนี้กลายเป็นซิกเนเจอร์ได้เปรียบเต็มๆแล้วสปาร์เกอร์นะครับเมื่อกี้ฮะ
เอาแล้วฮะ
ไฟเขาครับ
on fire เลยครับซิกเนเจอร์
มาแล้ว
on fire ครับอย่างที่ผมบอกแล้วดูครับเรื่องของความผิดพลาดของจังหวะนี้โดนไซเกอร์ครับแล้วส่งมอบให้ซิกเนเจอร์เป็นสิบสาม
โอ้
kill